สั่งมาสามกล่องเนาะพอเข้าแผงที่สองระบบขับถ่ายเริ่มดีขึ้นตอนนี้ก็หมดไปสามแผงดีเลย อาการที่ว่าท้องเสียนะดีขึ้นที่ว่าจุกเสียดนี่ก็ดีขึ้น อาการท้องบวมก็ยุบแล้วก็ไม่แน่นแล้ว ไปแล้วแผงที่เจ็ดดีเลยแหละป้ามาศกล้าพูดดีเลยนี่ไม่ได้พูดเอาใจประสบกับตัวเองเลย
มันเจ็บอะมันเจ็บมาเป็นปีแล้วนะ ก็4 เม็ดอะก็ดีมันก็ไม่เจ็บไม่อะไร เมื่อก่อนนี่นอนตะแคงขวาไม่ได้ มันก็ไม่เจ็บแล้วไงชายโครงขวา แล้วก็ท้องมันก็ยุบลงใครที่เป็นก็ซื้อมาทานได้เลยนะคะ เพราะว่าป้ากินแล้วเห็นผล
คือทานไป 5 เม็ดประมาณ 5-7 เม็ดก็รู้สึกว่ามันโล่งแหละที่หน้าอกที่รู้สึกมันบวมแล้วมันจะคลายขึ้นแล้วตรงเจ็บมันก็อ่อนลง การกินก็ปกติแหละไม่จุกไม่อะไรทั้งนั้นแต่ก็กินไปเรื่อยๆแล้วจนหายอ่ะหายไปเลยแบบใช้ชีวิตประจำวันปกติเลยฉี่เชอปกติไม่มีสีเหลืองกินได้ปกติเลยดีมากเลยครับ
ผมไม่ค่อยเชื่ออะไรง่ายๆไงพอลองก็ดีครับดีมากๆดีจนแบบตกใจอะครับแค่6 เม็ดเห็นผลแล้วกรดไหลย้อนหายไปเลยไอ้ที่ว่านอนหลับยากๆก็เริ่มหลับง่ายขึ้นที่แบบเห็นชัดเลยก็คือแบบท้องอืดนะครับเริ่มดีขึ้นไม่ค่อยเจ็บที่โครงเท่าไหร่แล้วครับอะไรที่แบบเราได้ยินมาถ้าเราไม่เชื่อก็อยากให้ทดลองถึงมันจะเสียเงินไม่เท่าไหร่แต่เราได้สุขภาพครับก็ผมลองตัดสินใจลองทานเบต้าลิฟก็โอเคผมไม่อยากจะเชื่อด้วยซ้ำ